สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับผมนะ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ มีเพื่อนๆพี่ๆนะฮะ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่นะฮะ หลายๆท่านนี่โทรมาสอบถามเยอะมากนะครับ ว่าตอนนี้ราคา Honda Wave หนึ่งสองห้า นะฮะ ตัว ล้อแม็กนะฮะ ตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วก็ร้านอยู่ที่ไหนนะครับ ร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ วันนี้ลงให้นี่พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะฮะสำหรับ Honda Wave หนึ่งสองห้า ตัว ล้อแม็กสีขาวน้ำเงินใหม่ปี สองพันยี่สิบสี่ นะฮะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผม ลุย สวัสดีครับทุกท่านนะฮะ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับผมนะ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนะฮะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้ก็ได้ฤกษ์ปล่อยหนึ่งคันนะฮะสำหรับ Honda Wave หนึ่งสองห้า ตัว ล้อแม็กสีขาวน้ำเงินใหม่นะครับ คันนี้ลูกค้ามาถูกใจเลยนะครับ เห็นสีขาวเบาะสีน้ำเงินนี่ลูกค้าถูกใจเลยนะครับ ถ้าเป็นตัว สองพันยี่สิบสาม นะฮะ ก็จะเป็นสีขาวแดงนะฮะ ก็จะเป็นเบาะแดงนะครับ ส่วนตัว สองพันยี่สิบสี่ นะฮะ ก็จะมีเปลี่ยนแปลงก็จะเป็น เบาะนะฮะ จากสีแดงนะฮะ เป็นสีน้ำเงิน แล้วก็โทนสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นตัว สองพันยี่สิบสาม ตรงนี้จะเป็นสีแดงนะฮะ สีแดงแล้วก็สีแดงนะครับ ก็คือแตกต่างกันแค่นี้นะฮะ ระหว่าง สองพันยี่สิบสี่ กับ สองพันยี่สิบสาม นะฮะ สำหรับ Honda Wave หนึ่งสองห้า ตัว ล้อแม็กนะฮะ สีขาวน้ำเงินใหม่ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ในส่วนของราคานะครับ อันนี้ก็คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ ร้านของเราขายเงินสดรวมจดทะเบียนนะฮะ อยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับ อันนี้คือราคารวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะครับ จ่ายรับรถอยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท เอารถไปขี่ได้เลยนะครับ ราคานี้พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับผมนะ เพราะว่ามีเพื่อนๆพี่ๆนะฮะ แล้วก็น้องๆสอบถามมาเยอะมากนะครับว่า ตอนนี้ราคาล่าสุดนะฮะของ Honda Wave หนึ่งสองห้า นะฮะ ของเราขายอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะฮะ ขายเงินสดรวมจดทะเบียนอยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับ พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ อันนี้คือราคาล่าสุดนะฮะ เอกสารในการออกรถก็ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวนะครับ ในส่วนของเวฟหนึ่งสองห้านะฮะ ปี สองพันยี่สิบสี่ ทำมาทั้งหมดอยู่ สี่สีนะฮะ สำหรับตัวล้อแม็กนะครับ ส่วนล้อซี่ลวดทำมาสองสีนะฮะ ล้อแม็กก็จะมีสีขาวน้ำเงินนะครับ สีดำแดงนะฮะ สีแดงแล้วก็สีเทานะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสีขาวน้ำเงินนะครับ แล้วก็ล้อซี่ลวดนะฮะ ทำมาทั้งหมดอยู่สองสีนะฮะ ก็จะมีสีน้ำเงินนะครับ กับสีแดงนะครับ ถ้าตัว สองพันยี่สิบสาม จะมีสีดำนะฮะ แต่ว่า สองพันยี่สิบสี่ Honda ไม่ทำมานะฮะทำแค่สีแดงกับสีน้ำเงินนะฮะสำหรับตัวล้อซี่ลวดนะฮะ นี่ฮะตัวนี้ก็จะเป็นสีใหม่นะฮะก็จะเป็น สีขาวนะฮะตัดด้วยสีน้ำเงินนะครับ แต่ว่าสีนี้ก็ขายดีนะฮะมีเพื่อนๆพี่ๆนี่ ถูกใจสีนี้เยอะมากนะครับเพราะว่าบางคนเขาไม่ชอบเบาะแดงนะเขาชอบเบาะสีน้ำเงินนะตัดด้วยสีดำนะครับ ส่วนล้อแม็กก็เหมือนเดิมนะฮะก็ตัวเดียวกับตัว สองพันยี่สิบสาม นะฮะก็เป็นล้อแม็กลายห้าก้านสีดำด้านนะฮะยางนอกก็ใช้ของ V Rubber นะฮะขนาดยางหน้านี่ เจ็ดสิบทับเก้าสิบ ขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะครับ ส่วนเครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี หนึ่ง ลูกสูบ สอง วาล์วนะฮะ ตัวนี้เป็นระบบหัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ นะครับขนาดลูกสูบอยู่ที่ ห้าสิบ มิลนะช่วงชักนี่ หกสิบสามจุดหนึ่ง นะครับ ตัวนี้ Honda รับประกันเครื่องยนต์ให้ สาม ปีนะครับ สามหมื่น กิโลเมตรนะส่วนระบบหัวฉีดก็รับประกันให้ ห้า ปี ห้าหมื่น กิโลเมตรนะครับผมนะ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่หารถใช้งานที่ว่าเน้นแบบทนแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะบรรทุกได้เยอะๆนะฮะแนะนำเวฟหนึ่งสองห้านะครับ ยางหลังนี่ใหญ่มากนะฮะยางหลังนี่ แปดสิบทับเก้าสิบ นะฮะนี่ฮะ แปดสิบทับเก้าสิบ ขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะฮะยางนอกนะฮะใช้ของ V Rubber นะฮะก็จะเป็น ระบบยางในอยู่นะครับส่วนข้างหลังก็จะเป็นแบบดำนะฮะข้างหน้าดิสข้างหลังดำนะครับ สปริงโชคก็จะเป็นสีเทานะฮะ เนื้อสีก็จะเป็นสีขาวเงานะฮะโลโก้แล้วก็สติ๊กเกอร์นะครับแล้วก็สีน้ำเงินนะครับ สีนี้สวยนะครับก็ขายได้เรื่อยๆนะครับสำหรับ เวฟหนึ่งสองห้าตัวล้อแม็กสีขาวน้ำเงินนะครับ แล้วก็มีเพื่อนๆพี่ๆหลายๆท่านนี่สอบถามมาเยอะมากนะครับว่า ทำไมแต่ละร้านขายไม่เท่ากันนะครับที่ผมลงนี้ก็เผื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่กำลังจะออกรถใหม่นะครับบางท่านนี่ไม่รู้ราคาเลยนะฮะ บางท่านก็อาจจะรู้ราคาบ้างนะครับก็เอาราคาที่ผมลงนะฮะลองไป เปรียบเทียบนะฮะในเขตพื้นที่ของเพื่อนๆพี่ๆดูก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าเราจะซื้อเงินสดนะครับผมนะฮะเราสามารถ เดินนะฮะเดินดูหลายๆร้านก็ได้นะครับร้านไหนที่ว่า บริการดีราคาถูกนะฮะเราซื้อเลยก็ได้นะครับสมมุติว่าไปถามแล้วราคา แพงกว่า ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อย นะฮะก็ไปซื้ออีกร้านหนึ่งก็ได้นะครับถ้าไปสอบถามแล้วราคา ถูกกว่า ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อย ก็ซื้อเลยก็ได้นะครับหรือว่าถูกใจในราคาที่ผมลงตัวนี้นะฮะราคา ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อย ก็มาซื้อที่นี่ก็ได้นะครับร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะฮะของเราขายทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะ เงินสดก็ขายเงินผ่อนก็ขายนะครับแต่ว่าคนในพื้นที่นะฮะซื้อได้ทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะคนนอกพื้นที่นะฮะเราขายให้นะฮะแต่ว่าเป็นเงินสดนะครับ ราคารวมจดทะเบียนตอนนี้ก็ ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับ ราคานี้ยังไม่รวมประกันรถหายนะครับประกันรถหายนี่ปีละเก้าร้อยห้าสิบบาทนะฮะสองปี หนึ่งพันสามร้อย นะครับ เนี่ยสีน้ำเงินใหม่นะครับ สีน้ำเงินนี่สวยนะครับ ต้องรอดูนะครับว่า สีใหม่ลายใหม่เนี่ยจะมีสีน้ำเงินแบบนี้ไหมนะฮะสำหรับตัวล้อแม็กนะครับ แล้วก็เรือนไมล์ก็เป็นแบบดิจิตอลนะฮะผมว่าเรือนไมล์เวฟหนึ่งสองห้าตัวนี้เขาทำมาสวยนะครับ แล้วก็จะมีที่ใส่ของตรงนี้นะฮะส่วนแบตเตอรี่อยู่ตรงนี้นะครับสำหรับเวฟหนึ่งสองห้าแบตเตอรี่อยู่ตรงนี้นะฮะถอดน็อตหนึ่งตัวนะฮะเปิดออกมาก็จะเห็นแบตเตอรี่อยู่ตรงนี้นะครับ แบตเตอรี่นี่รับประกันให้หกเดือนนะฮะหรือว่า ห้าพัน กิโลเมตรนะฮะ ยูบอกก็ใหญ่นะฮะใส่ของได้เยอะมากนะครับนี่ฮะใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้หนึ่งใบนะฮะ ในส่วนของอัตราประหยัดน้ำมันของ Honda Wave หนึ่งสองห้านี่ฮะ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ กิโลต่อลิตรนะครับเติม หนึ่งจุดสี่ นี่สามารถขับได้ถึงหนึ่งร้อยกิโลนะครับ ส่วนราคาที่ติดมากับรถนี่ ห้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย นะครับราคานี้ยังไม่รวมภาษีพรบนะครับผมนะฮะเพราะว่ามีเพื่อนๆว่า ทำไมไม่ขายราคานี้นะครับเพราะว่าทางร้านก็ต้องไปโอนไปจดทะเบียนให้นะฮะแต่ว่าของเราขายอยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะฮะพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ ถังน้ำมันก็ใหญ่นะฮะถังน้ำมันนี่จุน้ำมันได้ถึง ห้าจุดสี่ ลิตรนะฮะหมายเลขตัวถังนะหมายเลขตัวถังอยู่ตรงนี้นะครับ สวยนะครับผมว่าสีนี้สวยนะครับ สีขาวนะฮะตัดด้วยสีน้ำเงินแล้วก็เบาะสีน้ำเงินนะครับ ในส่วนของไฟท้ายนะฮะ เวฟหนึ่งสองห้านี่ไฟท้ายนี่เป็น แอล อี ดี นะฮะส่วนไฟเลี้ยวนี่เป็นแบบธรรมดานะฮะก็คือ แอล อี ดี ไฟหน้าไฟท้ายนะฮะส่วนไฟเลี้ยวไฟหรี่นี่เป็นแบบธรรมดาอยู่นะครับ แล้วก็ขับเคลื่อนด้วยโซ่สเตอร์นะฮะแล้วก็เป็นระบบเกียร์นะครับสำหรับท่านใดที่หารถแบบ ทนแรงแล้วก็ประหยัดนะฮะแนะนำนะขับเคลื่อนด้วยโซ่สเตอร์แล้วก็เป็นระบบเกียร์นะฮะใช้ดีแล้วก็ใช้ทนมากนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะฮะหรือว่าพี่ๆท่านใดที่เคยซื้อหรือว่าเคยสอบถามรุ่นนี้ราคาเท่าไหร่ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเอาราคามาเทียบกันดูนะครับว่าแต่ละเขตแต่ละพื้นที่ของเพื่อนๆพี่ๆขายอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ส่วนที่นี่นะฮะที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ ของเราขายเงินสดรวมจดทะเบียนนะครับอยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับราคานี้รวมจดทะเบียนให้นะฮะครั้งแรกก็จะเป็นป้ายทะเบียนบุรีรัมย์นะครับ ส่วนตะกร้านะฮะตะกร้าหน้าสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาทนะครับส่วนกันลายหนึ่งร้อย หกสิบเอ็ดบาทนะครับส่วนราคารถก็ ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจหรือว่าถูกใจก็แอดไลน์เข้ามาได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับหรือว่าเพื่อนๆพี่ๆเคยซื้อหรือว่าเคยสอบถามรุ่นนี้ราคาเท่าไหร่ก็ คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเอาราคามาเทียบกันดูนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ